Paula Style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูแบบบ้านๆนะคะ แบบ บ้านเรานะคะเพื่อนคือสไตล์พอล่าเองหรือเพื่อนตามวัสดุที่มีเนาะพอล่าจะมาทำแกงอ่อมไก่เพื่อน อันนี้พอล่าสไลด์อกไก่เนื้ออย่างเดียวนะคะ ไม่กินกระดูก <laughs> สไลด์เรียบร้อยสองอกนะคะ เครื่องแกงมีอะไรเอ่ยก็มีนะคะ ผักชีนะคะต้นหอมฟักทองและก็บวบนะคะ เพื่อน ผักชีปลูกเองนะคะ งามงามกับเพื่อนดูสิ แกงอ่อมเนาะ เครื่องแกงก็มีตะไคร้นะคะใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ก็มีข้าวเบือนะคะ เพื่อนพอล่าก็จะมาหั่นผักและตำเครื่องแกงนะคะ แล้วก็ไปแกงกันนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนตอนนี้พอล่าก็จะเริ่มแกงนะคะ ตั้งหม้อพอล่าก็จะเอาเนื้อไก่นะคะ ลงไปคั่วกับเครื่องแกงก่อนนะคะ ค่ะนี่เครื่องแกงนะคะ ก็จะมีพอล่าจะตำแบบไม่ละเอียดนะคะเพื่อนนะคะ ก็จะมีตะไคร้ด้วยมีใบมะกรูดด้วยนะคะ ลงไปผัดเข้ากันเลยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ นี่สไตล์พอล่านะเพื่อน <laughs> คิดว่าแบบนี้มันอร่อยก็ทำอะค่ะนะคะ คือพอล่าก็จะคั่วไปแห้งๆนะเพื่อนนะคะคั่วเครื่องแกงเข้ากับไก่นะคะ คั่วจนไก่พอสุกเครื่องแกงหอมนะคะเพื่อนนะคะ ค่อยมาเติมน้ำ เครื่องแกงเริ่มมีกลิ่นแล้วค่ะ สิ่งแรกที่พอล่าจะใส่คือน้ำปลาคั่วใส่น้ำปลามันจะหอมมาเพื่อนสไตล์พอล่านะคะ <laughs> ลองดูนะคะ ถ้าใครชอบสไตล์พอล่าก็ไม่ว่ากัน <laughs> กลิ่นหอมออกไอทวนๆแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้ไก่ก็เริ่มขาวเริ่มใกล้จะสุกเครื่องแกงก็เริ่มหอมแล้วนะคะ พอล่าก็จะเริ่มเติมน้ำซึ่งเป็นน้ำที่ข้าวเบือพอล่าตำไว้นะคะพอล่าแยกนะคะ แยกกับเครื่องแกงตำแต่ข้าวเบือต่างหากนะคะ ก็ใส่น้ำข้าวเบือลงไปเลยค่ะ น้ำเขาก็จะขาว <laughs> น้ำไม่ดำนะคะ ไม่ใช่น้ำใบยะนางนี่น้ำข้าวเบือนะคะ เพื่อนนะคะ ใช้เป็นน้ำแกงนี่จะนัวมากเลยนะคะ ปิดฝาพอเดือดแล้วก็มาใส่ผักแล้วค่อยมาปรุงกันนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้น้ำก็เดือดเลยนะคะพอล่าก็จะใส่ ขนอไก่หนึ่งก้อนนะคะ ปรุงรสนะคะ อาจจะหยอดน้ำปลาร้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะจากนั้นพอล่าก็จะใส่ผักที่มันสุกช้านะคะ ใส่ฟักทองนะคะ ใส่บวบนะคะเพื่อนนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมทีหลังนะคะ แล้วก็คนเข้ากันเลยค่ะ เพื่อให้สีมันเข้มนะ พอล่าก็จะเหยาะน้ำใบยะนางนะคะ ให้ออกสีเข้มนะคะ น้ำเริ่มดำแล้วเห็นไหมคะ <laughs> ไม่ยากค่ะไม่ยาก แต่พอล่าอยากให้เห็นความเป็นน้ำอ่าของข้าวเบือเฉยๆนะคะ ว่ามัน ขุ่นข้นแค่ไหนน่าทานนะคะ ข้าวเหนียวตุ้ยนะคะ โอ้ยแซ่บเลยแหละไม่บอกใครเลยนะคะ พอล่าก็จะปิดฝาให้ผักสุกเดี๋ยวค่อยมาใส่ต้นผักชีกับต้นหอมนะคะ เพื่อนหอมๆค่ะนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้หม้อก็เดือดนะคะ พอล่าจะไม่ให้ทำให้ผักเละเนาะ ตอนนี้พอล่าก็จะใส่ อ่าผักชีลาวนะคะ โรยเลยนะคะ ต้องโรยนะคะ ถ้าใส่เป็นก้อนมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อนนะเพื่อน ต้องโรยๆให้ไปทั่วๆเข้ากันเนาะ ค่ะ อ่อมเพื่อนน้ำก็จะน้อยนะคะ แกงอ่อมน้ำน้อยนะคะ ถ้าต้มถ้าแกงน้ำก็จะเยอะนะคะ ภาษาบ้านพอล่า <laughs> แกงอ่อแกงอ่อมนะคะ ผักงามงามเพื่อนหอมหอมนะคะ ดูสิ หม้อเบลออีกแล้วค่ะ จะหมดไหมเนี่ย <laughs> ยุคประหยัดกินหลายวันนะเพื่อนเนาะไม่เบื่อค่ะของชอบอะนะคะ กินอยู่สองวันก็ได้ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ผักชีนะคะ ต้นหอมนะคะป่นลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นพระก็จะปรุงนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลาร้านิดนึงนะคะ กลัวเค็มนะคะ ไม่เยอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงคะเพื่อน สีสันใช้ได้ไหมคะ นี่ค่ะ แกงอ่อม พอล่าสไตล์นะเพื่อน แบบบ้านๆนะคะ เนี่ย ไม่ต้องให้ผักเปื่อยมากนะคะ เพื่อน พอสุกก็พอนะคะ นี่ค่ะ ทำออกมาแล้วก็สีสันน่าทานนะคะ วันนี้พอล่าไม่ได้ทานโชว์นะคะ แกงโชว์นะคะ ว่าพอล่ามีอะไรทานวันนี้แกงอ่อมง่ายๆนะคะ แกงอ่อมน้ำข้าวเบือสูตรน้ำข้าวเบือหอมอร่อยนัวนะเพื่อน น้ำเข้มข้นเหนียวดูสิ ผักก็เขียวนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ อย่างน้อยๆก็กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะคะ เพื่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ พอลาก็จะไปกินแกงอ่อมแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ